เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้น สู่ทุกเปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน
สวัสดีครับวันนี้นัตตี้หนีเที่ยวมาชวนคิดชวนคุยอาจจะเรื่องที่ต้องจับตามองกันสักนิดหนึ่งนะครับในวันที่ ทิศทางของท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะครับในวันที่โลกเราเนี่ยมีสถานการณ์ที่ไม่เหมือนเดิม มันจะเป็นยังไงครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเอ่อการท่องเที่ยวภายในประเทศเราเราจะเห็นได้ว่ามีหลายคนบ่นครับว่า มีนักท่องเที่ยวน้อยลงมีลูกค้าน้อยจังเลยนะครับแต่ณวันนี้ครับต้องบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราอัดกัน คัด เป็นวันที่เราบันทึกเทปวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับทั้งทั้งสถานการณ์ทั่วโลกสถานการณ์ในประเทศไทย มาดูจากตัวเลขนี้ก่อนนะครับว่าผมได้มีโอกาสได้เข้าไปให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมประชุมกับทางอนุกรรมาธิการการท่องเที่ยวของวุฒิสภานะครับก็มีคำคำถามมาจากทางอนุกรรมาธิการว่าทำไมสถานการณ์ทัวร์จีนตอนนี้ลดลงมากเหลือเกินนะครับปัจจัยครับทัวร์จีนที่ลดลงตอนนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอยู่ สี่ห้า ปัจจัยหลักๆเลยอันแรกที่พูดถึงกันทุกคนนะครับ คือเรื่องของความภาพลักษณ์ความปลอดภัยครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเรามีภาพลักษณ์ทางด้าน ความปลอดภัยเรื่องของการเรียกว่าอุ้มกันไปจริงๆจีนอุ้มจีนแหละแต่มันเดินดันมาทำในเมืองไทยอ้ามไปข้ามไปฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็ช่วยกลับมาได้แต่ก็บังเอิญหน่อยคนที่ถูกอุ้มไปนั่นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นดาราดังมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตครับแล้วก็ในประเทศจีนเองครับเขาก็โซเชียลเขาก็แรงไม่เบาทีเดียวนะครับภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยแหละครับก็ก็จะทำให้รู้สึกว่าความปลอดภัยบ้านเรามันดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ ตัวเลขจีนเนี่ยเดี๋ยวขอกลับมาที่ตัวเลขนิดนึงตัวเลขจีนเนี่ยเราหายไปเยอะนะครับหายไป สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถามว่า สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีผลกับการท่องเที่ยวไทยไหม ประเด็นที่สองเลยครับตัวเลขจีนที่หายไปคือทัศนคติของคนไทยเองนี่แหละครับ ทำไมครับหลายคนรู้สึกสะใจรู้สึกดีแล้วจีนหายไปแต่เราไม่เคยมานั่งมองนะครับว่าตัวเลขย้อนหลังไปประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขการท่องเที่ยวเราเนี่ยครับนักท่องเที่ยวจีนเป็น ตัวเลขที่สำคัญแล้วก็ใหญ่มากนะครับทำให้ มันมาหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจหล่อเลี้ยงการลงทุนเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมากมาย เมื่อตัวเลขนี้หายไปอะไรเกิดขึ้น คนที่ลงทุนไปแล้วครับสิ้นเนื้อประดาตัวขาดทุนตกงานเยอะแยะเลยครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เรานะครับเราลองนึกดูนะครับว่าเราเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งแล้วบอกว่าไทยเทาหรือว่าเมืองนี้ไม่ต้อนรับคนไทยฉันไม่ชอบคนไทยเราจะไปไหมครับเมืองนั้นฉันใดฉันนั้นครับคนจีนเขาก็เป็นคนมีเลือดมีเนื้อเขาก็รู้สึกว่าบ้านเราไม่ค่อยต้อนรับเขาหรือมองเขาในมุมลบเขาก็ไม่อยากมานะครับ ประเด็นที่สามครับเอ่อเราพูดถึงเรื่องของความการแข่งขันนะครับพอคนจีนไม่มาเราแล้วเขาไปไหนครับเขายังเดินทางท่องเที่ยวนะครับตัวเลขการเติบเติบโตของการเดินทางของนักท่องเที่ยวเขาเนี่ยโตทุกปีปีนี้ก็โตครับแต่เขาเลือกที่จะไปที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมาชวนคิดนะครับชวนมองว่าประเทศคู่แข่งเราที่สามารถดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวจีนไปได้เนี่ยก็จะเป็นตอนนี้ที่เราเห็นเห็นก็มีเวียดนามนะครับมีทางสิงคโปร์มีทางญี่ปุ่นทำไมญี่ปุ่นกลายเป็นคู่แข่งกับเราได้ในตลาดจีนนะครับเดี๋ยวก็มาเลือกประเด็นปัจจัยที่สี่นี่แหละครับก็คือพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนเองเนี่ยครับก็เปลี่ยนไปนะครับจากเดิมที่เราจะเห็นมากันเป็นกลุ่มก็จะเดินทางด้วยด้วยส่วนตัวใช้แพลตฟอร์มต่างๆใช้เทคโนโลยีในการหาค้นหาข้อมูลแล้วพฤติกรรมของเขาไม่เลือกของถูกแล้วครับเขาเลือกของที่คุ้มค่า นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประมาณสี่ปัจจัยปัจจัยสุดท้ายที่เราพอจะสรุปได้ว่าทำไมทัวร์จีนถึงหายไปเนี่ยนะครับเราก็มามองถึงเรื่องของตัว ภาวะการแข่งขันของเศรษฐกิจนะครับก็จีนกับอเมริกาก็มีสงครามการค้ากันอยู่เศรษฐกิจภายในของจีนเขาก็ ถดถอยอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าก็ก็มีความเรียกว่าเตรียมตัวเรื่องของสงครามการค้าเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่เรียกว่ามีการชูขึ้นมาว่า จะทำเรื่องของ จีนเที่ยวจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามดึงคนให้เม็ดเงินมันไหลมันหมุนเวียนอยู่ภายในประเทศทีนี้มามองเห็นเรื่องปัญหากันแล้วก็จะอย่ามาบ่นกันอย่างเดียวครับว่าปัญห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 าไม่เอา ทีนี้แนวทางแก้ไขครับประเทศไทยควรต้องปรับตัวยังไง ที่ทำกันไปแล้วนะครับเห็นเป็นรูปธรรมก็มีโครงการเรื่องของสวัสดีหนีห่าวที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือ ATTA นะครับจัด Mega Fam Trip เชิญบรรดาหัวเรือใหญ่ๆของทุกมณฑลในจีนนะครับกลับเข้ามาเที่ยวเข้ามาสร้างความเชื่อมั่น สร้างภาพลักษณ์ที่เป็นบวกกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้ผลครับตอนนี้ทำไปแล้วประมาณเกือบเกือบเดือนหรือเดือนกว่าๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแคมเปญต่างๆออกจากผู้ประกอบการที่อยู่ในประเทศจีนเชิญชวนมาเที่ยวในประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เพิ่มมากขึ้นนะครับและตัวเราเองนะครับต้องเปลี่ยนอันนี้ประการที่สองข้อแนะนำเลยว่าประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนเมืองนะครับหรือเปลี่ยนแนวความคิดด้านการท่องเที่ยว จากการที่เราเป็นเมืองที่มาเที่ยวเพื่อความสนุกสนานเฮฮาอย่างเดียวเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณค่าคือ Beyond Party คำว่าคือไม่ใช่คนที่มาที่นี่แล้วจะมา พูดง่ายๆเอาพูดตรงๆนะครับตอนนี้ก็กัญชาเสรีหลายคนก็มีปัญหากันไปเยอะแยะนะครับไปเดินทางโดนจับกันกลางทางตอนขากลับบ้านก็มีเยอะแยะไปแล้วกลายเป็นหลายที่แหล่งท่องเที่ยวเราเนี่ยคนไทยเองยังไม่ไปเที่ยวเลยครับเพราะว่ากลิ่นกัญชาอบอวนไปหมดนะครับอันนี้ ถ้าพูดกันข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้เปิดเสรีในเชิงการใช้เชิงสันทนาการนะครับกัญชาเปิดเสรีในเรื่องของการแพทย์แต่เราเนี่ยการควบคุมนะครับหรือว่าการการบังคับใช้ข้อกฎหมายข้อนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองครับเป็นเรื่องท้าทายทีเดียวเพราะว่าเราปล่อยกันมาเยอะมากแล้วแล้วก็กลายเป็นว่า ประเทศไทยก็มีภาพลักษณ์ว่าเป็นเมืองที่มาปาร์ตี้เรื่องเรื่องเรื่องกัญชงกัญชากันไปตรงนี้ครับเปลี่ยนเถอะครับอันนี้ขอร้องจริงๆเราอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจกันทำงานทางด้านมุ่งเน้นอยากจะได้ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวคุณภาพนะครับนี่มีศักยภาพสูงเข้าประเทศไทย มองมองไปที่เป้ากลุ่มนั้นแล้วพยายามกลบนะครับหรือเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเรานะครับบังคับใช้กฎหมายให้อย่างถูกต้องจริงๆกฎหมายมันออกมามันถูกหมดแล้วเหลือการบังคับใช้ครับว่า ใช้ให้มันถูกต้องเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยเหล่านี้เป็นข้อแนะนำที่เราคิดว่า ตลาดจีนน่าจะฟื้นตัวกลับมาหวังว่าคงในเร็ววันนี้ครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติวัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้นสู่
เรื่องของไกด์เถื่อนก็มีผลมากนะครับที่ทำให้ นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลง มันมีผลยังไงครับ ไอ้ด้วยความที่ภาพลักษณ์จากอันแรกที่เมื่อกี้คุยไปเรื่องภาพลักษณ์เรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้มันจะเกิดว่าจีนเนี่ยผันตัวจากเดิมเนี่ยเป็นไกด์เถื่อนแล้วตอนนี้เป็นผู้ประกอบการเถื่อนด้วยคือทำออนไลน์ทุกอย่างคนหาข้อมูลบนออนไลน์ฉันก็บอกว่าอ่ามาเที่ยวกับฉันนะปลอดภัยแน่นอนแต่ทีนี้พอมาถึงในเมืองไทยแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ ไกด์พวกนี้กลับกลายเป็นทำลายระบบเศรษฐกิจก็คือเอาของที่ราคามันไม่ควรจะแพงมากเนี่ยไปเป็นราคามาไปไปบวกราคาซะมากมายจนโอเวอร์แล้วอ้างว่าอย่าลงไปซื้อเองนะลงไปประเทศไทยไม่ปลอดภัยเห็นไหมครับมันโดนสองเด้งเด้งที่หนึ่งก็คือ สินค้าระบบเศรษฐกิจในในในบ้านเราเนี่ยถูกทำลายโดยที่คนมองนักท่องเที่ยวมองว่าสินค้าบ้านเราแพง อันที่สองก็คือเขายิ่งตอกย้ำเรื่องของภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยไอ้พวกไกด์เถื่อนพวกบริษัทเถื่อนพวกนี้น่ากลัวครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าน่าจับตานะครับก็คือสถิติตัวเลขที่ไม่ตรงกันความเชื่อมั่นมันก็สั่นคลอนความเชื่อมั่นของใคร เอากลับมาอันแรกก่อนตัวเลขสถิติอะไรตัวเลขสถิติของจำนวนนักท่องเที่ยวครับ อันนี้ไม่ได้อ้างอิงถึงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับอันนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนมีหลายหน่วยเลยที่เก็บตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแต่ตัวเลขมักจะไม่ค่อยตรงกัน รายได้ของการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวก็มักจะไม่ค่อยตรงกันความเชื่อมั่นของใครครับที่ลดลงของนักลงทุนครับ เอาอย่างสมมุติไม่ต้องอะไร นัตตี้แอดเวนเจอร์ เราอยากจะซื้อ รถเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเรารู้ว่ามีคนเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเรามากขึ้น เราไปเอาตัวเลขเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเอ้ยเราควรจะเอาตัวเลขไหนมามากำหนดนะว่าเออปรปรปริมาณคนที่จะเข้ามาบ้านเราและเราจะต้องจัดหาอุปกรณ์จัดหาโรงแรมอะไรเพื่อให้มันสอดคล้องกับจำนวนที่มันเข้ามา ตัวนี้ครับ แนวทางมันก็คือว่าเราควรจะทำเป็นตัวเลขเดียวดีไหมทำเป็น National Dashboard เป็นตัวเลขเดียวที่ทุกหน่วยงานมาช่วยกันกลั่นกรองแล้วว่าเอาละตัวเลขตัวนี้น่าเชื่อเชื่อมั่นน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ครับว่าเรื่องตัวเลขหน่วยงานมันมีเยอะแต่ว่าการบูรณาการมันต้องเกิดขึ้นจริงครับไม่งั้นเนี่ยการที่เราจะวางแผนกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากครับ สงครามที่อยู่ไกลแต่สะเทือนใกล้อย่างไม่น่าเชื่อ หมายความว่าไงครับสงครามตอนนี้มันยังมีสงครามเรียกว่ารุนแรงนะจากจากเมื่อเร็วๆนี้มีอินเดียกับปากีสถานก็เรียบร้อยพยายามไกล่เกลี่ยกันไปแล้วก็จุดพลุลูกใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับอิหร่านกับอิสราเอล ก็รบกันยังยบวันที่อัดรายการนี้ก็ยังรบกันอยู่แล้วรบกันรุนแรงด้วย มันจะมีผลอะไรกับประเทศไทยครับ จริงๆมันมันมันมีผลเร็วนะ เพราะว่าข่าวมันไปเร็ว แล้วก็มันกระทบกระเทือนคือทุกคนเนี่ยมันมันมันจะไปมองภาพเศรษฐกิจแล้วว่า เอ๊ะ ฉันควรจะเดินทางไหมหรือเก็บสตังค์ไว้ก่อน เกิดสงครามมันยืดเยื้อ เห็นไหมครับเหล่านี้ครับมันก็คือผลในการที่จะส่งผลด้านจิตวิทยาในเรื่องของการเดินทาง หรือการตัดสินใจของคนที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ วิธีก็คือเราอาจจะต้องมองว่าสร้างความเชื่อมั่นครับว่าประเทศไทยไม่ได้มีผลกระทบกับสงครามนั้นโดยตรงนะครับ มาบ้านเราปลอดภัย ข่าวดีก็คือ รัฐบาลอเมริกันก็ยกนะครับระดับความปลอดภัยในการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยว่าเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยสูง อันนี้ครับมันเป็นข่าวที่บวกมากๆ เป็นภาพลักษณ์เชิงบวกมากๆ เราก็ต้องประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ออกไปให้กับกลุ่มลูกค้าหรือ กลุ่มนักเดินทางที่อยู่ในเป้าหมายของเราให้ได้รับรู้ครับ และกระบวนแนวทางอีกอันนึงนะครับ ผมบอกเลยว่าข่าวเชิงลบในเรื่องของคนไทยไม่ค่อยจะซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับเเรื่องแท็กซี่ก็ยังไม่จบนะครับและข่าวล่าสุดมาเรื่องของเรือท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ ที่ตลาดน้ำชื่อดังนะครับ ไปคิด overprice ไปไปบวกราคา อย่างนี้นะครับ ผมเข้าใจนะ จริงๆแล้วหลายๆคนก็เจอภาวะเดียวกันก็คือเศรษฐกิจมันไม่ดีนักท่องเที่ยวน้อยลง แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อคนน้อยลงแล้วนานๆเข้ามาหาเราทีเราเลยฟันเขาซะเต็มที่ คนมีแต่จะหนีนะครับ ที่อื่นเนี่ยผมบอกให้เลยละผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศบ้านเอ่อเอ่อบ้านข้างๆเรานี่เองเนี่ย เขาถูกกว่าเราเยอะครับ ราคาค่าบริการไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการท่องเที่ยวการเดินทางเขาถูกกว่าเรา ตรงนี้ครับ ถ้าเขาไปแล้วไปเลยนะครับ เราดึงเขากลับมายากละ ฝากไว้หน่อยครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้นสู่ทุก
นี่นี่ก็เรื่องใกล้ตัวอีกเหมือนกันนะครับ ปัญหาภายในประเทศเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเมือง เมื่อการเมืองไม่นิ่ง ความเชื่อมั่นมันก็ไม่มีนะครับ ทิศทางการกำหนดนโยบายมันก็ยาก เห็นได้ข่าวว่า จะจะปรับคอรอมอกันคราวนี้เนี่ยไม่รู้จะปรับกันสำเร็จไหม ทิศทางบ้านเราจะไปทางไหน ตัวนี้เป็นเรื่องของเอ่อการกำหนดนโยบายครับ แนวทางของการท่องเที่ยวเรา เรียกร้องเลยครับอยากให้การเมืองนิ่งกว่านี้โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวครับเราเปลี่ยน หัวเรือเปลี่ยนแม่ทัพด้านการท่องเที่ยวเราในช่วงสาม สามปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนเหลือเกินครับอยากได้นิ่งๆสักสักหน่อยนะครับสักช่วงหนึ่งโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะต้อง วางแผนกลยุทธ์ดึง แนวทางต่างๆให้ตัวเลขนะครับให้จำนวนนักท่องเที่ยวให้ เม็ดเงินทางด้านการท่องเที่ยวที่เคยเป็นฟันเฟืองที่สำคัญเนี่ยกลับมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการแม่ทัพที่มีความเก่งกาจครับ การกระทบกระทั่งกันกับประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งปัจจัยครับตอนนี้ว่านักท่องเที่ยวเขารู้สึกได้นะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางระยะยาวๆอย่างกลุ่มที่มาจากยุโรปอเมริกาที่บางครั้งเขาวางแผนมาเนี่ยเขาสามารถเดินทางได้ทั้งเดือนเลยสามสิบวันหรือสี่สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจโดยปกติเขาจะวางแผนว่าอยู่เมืองไทยสักสิบวันแล้วก็ไปประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับไอ้ความการกระทบกระทั่งการการที่เรา มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะส่งผลนะครับว่าการตัดสินใจทำให้การตัดสินใจของนักท่องเที่ยวเนี่ย ลดน้อยถอยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จริงๆมันก็ผมผมได้ได้แค่เล่าให้ฟังนะแต่ว่าวันนี้ไหนๆจะต้องเล่าเรื่องสถานการณ์ก็พยายามจะรวบรวมไอ้สถานการณ์รอบด้านนะครับให้ให้ครบทุกมิติว่าณวันนี้พอฟังฟังรายการนี้ไปแล้วเนี่ยครับในฝั่งท่องเที่ยวก็ดีในฝั่งผู้ให้บริการก็ดีเนี่ยนะครับจะได้ปรับตัววางแผนกันได้ถูกครับ ท่องเที่ยวไทยต้องโปร่งใสให้สุดทางตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ดีเลยครับว่าจริงๆเนี่ยนะผมจะบอกให้ว่าปัจจัยที่คนยังรักและก็ชอบนะครับว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่อยากมาที่สุดเพราะอะไร เรื่องอาหารการกินเรื่องกิจกรรมแน่นอนของเรามีมากมายแต่ก็ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะไม่มีเอกลักษณ์นะครับ แต่สิ่งที่เรามีแล้วแล้วเป็นที่เชิดหน้าชูตาก็คืออัธยาศัยไมตรีของคนไทยเรานี่เองครับ เอ่ออย่าไปเรื่องอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปแล้วเรื่องความไม่ซื่อตรงของราคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่ไม่ว่าจะเป็นเรือที่ให้บริการหรือแม้กระทั่ง การห้องพักโรงแรมร้านอาหารต่างๆคือไม่ใช่ว่าเราไม่มีลูกค้าหรือลูกค้าน้อยลงแล้วเราก็เลยเอ้ยนานๆมาทีก็ขึ้นราคาไปเพื่อให้ชดเชยกับสิ่งที่กิจการหายไปนั้นมันไม่ได้เลยนะครับคิดแบบนี้นี่พังอย่างเดียวเลยบอกให้เลยครับว่า ถ้าเราไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนนะครับ นักท่องเที่ยวก็หนีเหมือนกันนะครับมันมันการที่เราไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงเนี่ย ความเป็นอัธยาศัยไมตรีมันย่อมหายไปด้วยเพราะเราเป็นคนขี้โกงคนขี้โกงไม่ใช่คนใจดีเพราะฉะนั้นคนใจดีต้องไม่ขี้โกงครับดึงภาพลักษณ์ที่ดีครับยิ้มสยามต้องกลับมาตรงนี้เป็นเสน่ห์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงนะครับที่สามารถจะดึงดูดคนทั่วโลกให้กลับมาเยี่ยมเยียนกลับมาเที่ยวที่บ้านเราได้
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้นสู่
เรื่องนี้ทำกันเองไม่ได้นะครับ รัฐเอกชนต้องซิงกันให้ไวครับ ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับ เอ่อ เรื่องของการที่มีการไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะก็บอกว่ารัฐเองก็ต้องเข้มงวดนะครับ มีการบังคับใช้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็เอกชนเองก็อย่างที่บอกครับ โครงสร้างด้านราคาก็ต้องมีความชัดเจน ทุกวันนี้เนี่ยเราถ้าพูดถึงในแง่ของผู้ประกอบการด้านธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเราเสียรังวัดเราเสียจำนวนตัวเลขเนี่ยให้กับออนไลน์อย่างมากมายเหลือเกิน แล้วออนไลน์ไม่ได้มาเสียภาษีภาษีอะไรให้เรานะครับ พวก โอ ที เอ ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยแต่เขาสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือและเขาสร้างความชัดเจน ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญของเขา กลับมามองเราครับ ถ้าเรามีความชัดเจนมีมีความซื่อสัตย์ในยุติธรรมเนี่ยนะครับ ราคาเราไม่ได้บวกเพิ่มเราก็ไปตามครรลองตามอะไรของเราไปเนี่ยนะครับ ผมยังเชื่อว่าในเรื่องของ price competitive หรือการแข่งขันทางด้านความคุ้มค่าด้านราคาเนี่ยประเทศไทยเรายังมีความคุ้มค่า และเรายังมี ดัชนีหรือมีปัจจัยที่ยังเป็นบวกอยู่ สามารถที่จะแข่งขันกับตลาด คู่แข่งได้อย่างสะดวกอย่างสบายเลยครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับก็พูดถ้าพูดถึงเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยนะครับ ก็เป็นการดึงภาพลักษณ์ที่ดีก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีโอกาสต้อนรับน้องโอปอนะครับ ซึ่งเธอนั้นก็เพิ่งจะได้รับ รางวัลนะครับ ได้รับการประกวดเป็น Miss World นะครับของคนแรกของประเทศไทย น้องน้องเดินทางมาเนี่ยภาพต่างๆนะครับมันมันทำให้การท่องเที่ยวนะครับ ดูรู้สึกว่าชื่นมื่น รู้สึกว่าเออใครๆก็มาเที่ยวได้มีความปลอดภัยสูง ไม่เช่นไม่ไม่แค่เฉพาะน้องโอปอนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีน้องลิซ่าก็มาเที่ยวอยุธยานะครับ ก็ทำเอาเมืองเกือบแตกนะครับ ไปตรงไหนตรงนั้นแน่นไปหมดนะครับ หลังจากที่น้องๆเข้าไปเที่ยวกัน ไม่ว่าจะกินอะไรนะซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงนะครับ ในเรื่องของอาหารไทยกินอะไรนี่เรียกว่าอาหารเหล่านั้นเนี่ยแทบจะสัปดาห์ต่อมาไม่มีเหลือเลยครับ คนจองแล้วก็อยากจะมา ลองชิมลองทานแบบเดียวกับที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็น้องๆที่เขาไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเดินทางมานะครับ ตรงนี้ครับลองช่วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน จะเป็นเอกชนจะเป็นรัฐบาล หรือว่าจะเป็นข้าราชการเนี่ยครับ เราสามารถที่จะ ช่วยร่วมไม้ร่วมมือกัน และทำให้เกิดผลอย่างชัดเจนและทำได้จริงครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้นสู่ทุก
เมื่อความมีมาตรฐานโปร่งใสบวกกับมิตรภาพที่ดีเนี่ยครับมันจะเกิดความเชื่อใจพอเกิดความเชื่อใจอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นครับเอ่ออย่างเรื่องมาตรฐานไม่ว่าจะเอาอย่างผมเก่งเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลบอกว่าก็อันไหนที่ไปได้รีบบอกเลยนะครับสร้างความเชื่อมั่นเลยนะครับว่าโรงแรมนี้มีมาตรฐานร้านอาหารนี้มีมาตรฐานจังหวัดนี้มีมาตรฐานใครก็มาเที่ยวได้ประเทศไทยก็พยายามนะครับที่จะมองหาแหล่งหรือกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับสร้างความเชื่อมั่นโปร่งใสชัดเจนนะครับมิตรภาพเรามีอยู่แล้วดึงความเป็นไทยดึงความเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจมีอัธยาศัยที่คนทั้งโลกต้องการมาสัมผัสเหล่านี้ครับความเชื่อมั่นเกิดอะไรมันก็จะตามมาสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ตัวเลขของเรานะครับกลับมาเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยวเหมือนเดิมครับ เมื่อฟังมาแล้วรวมๆทุกมิตินะครับตอนนี้นัตตี้หนีเที่ยวต้องบอกว่าต่อไปประเทศไทยต้องไม่หนีใครครับไม่หนีใครต้อนรับทุกคนนะครับโปร่งใสชัดเจนนะครับแล้วก็เราต้องทำประเทศเราให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ มาทำให้ประเทศไทยมีเป็นหมุดหมายนะครับที่ไม่ใช่คนอยากจะมาทำไอ้พวกแบดคอนเทนต์หรือมาปาร์ตี้กันเท่านั้นเราเรื่องความสนุกสนานเราเต็มที่อยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็เพิ่มคุณค่าเพิ่มศักยภาพในประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ได้รับประสบการณ์ที่ดีและมีความสุขกลับไปบ้านเขาไม่ใช่กลับไปบอกว่ามาที่นี่มันอย่างเดียวแล้วกลับไปแล้วก็ปวดหัวนะครับกลับไปก็ไปมีปัญหาเรื่องยาเรื่องอะไรไปเพราะนั้นฝากทุกหน่วยงานทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านที่ทำเรื่องท่องเที่ยวนะครับเอกชนทุกๆคนนะครับภาครัฐภาควิชาการนะครับภาคสนับสนุนเราทั้งหมดเนี่ยนะครับวันนี้ต้องจับมือกันอย่างจริงจัง ดันนะครับช่วยกันผลักดันแล้วก็ดึงนะครับให้ภาพลักษณ์ที่ดีการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพการท่องเที่ยวที่ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวใครๆก็เที่ยวได้กลับมาเที่ยวในเมืองไทยอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน